โยโย่มาพบกับผมกำนันมอสนะครับ สวัสดี FC Killerpass กันทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ฝากกดหัวใจนะครับ กดติดตามนะฮะ แล้วกดแชร์นะครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันสนุกๆนี้กันได้ด้วยนะครับ มาถึงค่ำคืนวันอังคารที่ 9 มกราคมปี 2567 นะครับ วันนี้นะฮะฟุตบอลเตะก็เยอะพอสมควรนะครับไฮไลท์วันนี้นะครับเราจะมาดูฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับคิกออฟกันที่เวลาตี 3นะครับโดยมิดเดิลสเบอร์อันดับ 12 ของแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเปิดริเวอร์ไซด์สเตเดียมนะฮะเจอกับทางด้านสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอันดับ 10 พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยมิดเดิลสเบอร์เนี่ย5นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 แพ้ไปถึง 3 เกมนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับแพ้ทางด้านแอสตันวิลล่าทำให้ตกรอบ FA ครับไปนะครับมาดูความพร้อมของนักเตะมิดเดิลสเบอร์กันบ้างนะครับนักเตะอย่างแพดดี้แม็กแนนะฮะมาคุสฟอสนะครับดารัฟเลนิฮานที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ไม่สามารถลงได้เหมือนเดิมนะครับตัวผู้เล่นตัวหลักๆตัวอื่นก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นราฟฟาเดนเบิร์กนะฮะจอห์นนี่โฮสันแดเนียลบาลาเชอร์นะครับกองหน้าจะเป็นโจชัวโคเบิร์นนะครับมาในส่วนของด้านทีมเยือนเชลซีกันนะครับ5นัดหลังสุดของเชลซีนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มเปซันมา 4-0 ในศึก FA ครับนะครับส่วนตัวเจ็บของเชลซีเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเวสลีย์โฟฟาน่ารีซเจมส์นะครับมาร์กูกูเรยาเบนชิเวลเทรลอชาโลบาโรเบิร์ตซันเชสมาร์กูกูเรนาและคาสนี่ชุกวูเอเมกาเหล่าบรรดานักเตะพวกนี้เนี่ยเดี้ยงทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงตัวกองหน้าเป้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็บินไปรับใช้ทีมชาติแล้วนะครับและแนวรุกวันนี้นะครับอาจจะต้องใช้ในทางด้านของโนนี่มาดูเอเก้โคพาเมอร์ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเป็นสามประสานอยู่ด้านหลังของอาร์มันโดโบรยานะครับแน่นอนก่อนเกมนะครับเขามองว่าเชลซีเป็นต่อหนึ่งช่วงตัวกันเลยทีเดียวนะครับและเชลซีเนี่ยตอนนี้นะครับต้องหันมาโฟกัสในบอลถ้วยนะครับเพื่อชดเชยกับฟอร์มที่ย่ำแย่ในลีกนะฮะและล่าสุดนะครับใน FA ครับเนี่ยก็ไล่ถล่มคู่แข่งมา 4-0 นะฮะแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาจริงจังกับบอลถ้วยแค่ไหนนะครับจึงไม่แปลกนะฮะวันนี้นะครับจัดเต็มอีกแน่นะครับและนัดนี้นะฮะมาไกลถึงรอบรองของลีกครับนะครับอีกทั้งมิดเดิลสเบอร์นะครับคู่แข่งจากลีกรองด้วยนะครับมองแล้วนะฮะสิงห์บลูไม่น่าพลาดนะครับและอีกอย่างนะครับทางมิดเดิลสเบอร์เนี่ยที่ผ่านเข้ารอบมาได้นะครับเพราะว่าเจอแต่ทีมมาตรฐานต่ำด้วยกันนะครับฉะนั้นนะฮะนัดนี้มาเจอเชลซีนะครับที่เน้นบอลถ้วยด้วยนะครับคงไม่น่ารอดนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเชลซีนะครับ1ลูกมาแน่นะฮะลุ้นลูกที่ 2 แบบสบายใจไปเลยนะครับวันนี้ผมเชียร์ไปทางสิงโตน้ำเงินครามเป็น Killerpass ของค่ำคืนวันนี้ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ